สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมา พูดถึงการแต่งกลอนกาบยานีสิบเอ็ด กลอนก็จะมีกลอนหกกลอนแปดซึ่งพวกเราได้ทำแผนภาพส่งครูไปแล้ว ลักษณะของกลอนก็จะไม่เหมือนร้อยแก้วนะคะ ลักษณะของกลอนก็จะไม่เหมือนร้อยแก้ว มันจะมี การกำหนดคำกำหนด การสัมผัสอะไรต่างๆนานาที่พวกเราเรียนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึง เพลงพื้นบ้าน ให้พวกเราเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะหนึ่งร้อยสามสิบแปดซึ่งเนื้อหาซึ่งเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาใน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 เนื้อหาเอ่อเรื่องครื้นเครงเพลงพื้นบ้านนะคะ เนื้อหามันก็คือครื้นเครงเพลงพื้นบ้านคำว่าเพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านก็คือ คืออะไรคะ คือเพลงที่นิยมเล่นกันประจำประจำหมู่บ้านประจำภาคนั่นเอง เพื่อความสนุกสนานเวลาเราทำงาน หรือว่าเป็นประเพณีอาจจะเกี่ยวข้าวสงกรานต์หรือว่าทำบุญต่างๆ อันนี้แต่ละ ภาคแต่ละพื้นที่ก็มีเพลงแตกต่างกันไป เพราะว่า ศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกัน อย่างเช่นภาคเหนือเพลงพื้นบ้านก็คือมีทุกถิ่น ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแม้แต่ภาคของเราเองก็มีเพลงพื้นบ้านเหมือนกัน อาจจะเป็นหมอลำอย่างนี้ถ้าเป็นเพลงบ้านเรานะคะ อย่างเช่นภาคเหนือก็จะมี ข้าวซอข้าวทำต่างๆนานา ภาคกลางก็จะมีเพลงฉ่อยเพลง มาลายพวงมาลัยเพลงเกี่ยวข้าว เพลงอีเซลนี่มีเยอะหน่อยพวกภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีลำแคนลำเพลิน มีลิเกโคราช ส่วนภาคใต้ล่ะภาคใต้มีอะไรมโนราลิเก ฮูลูพวกฮูลูนี่เวลาเราเห็นไม้รอบกองไฟพวกซูลูอะไรนี้หนังตะลุง มันก็จะเป็นของภาคใต้ทีนี้เวลาเราแต่ง บางคนบางภาคบาง บางโอกาสเขาก็จะแต่งขึ้นมาด้นมาเป็นเอ่อแต่งขึ้นมาเองเหมือนเพลงแรปสมัยนี้คือแต่งจากจากในขณะนั้นน่ะเออแต่เวลาแต่งมันก็จะมีทำไมคะ มีคำที่มันต้องคล้องจองมีคำที่ต้องสัมผัสกัน เอ่อถ้าเป็น เอ่อการเป็นงานหน่อยก็ต้องกำหนดคำว่าเออเท่าไหร่วรรคหน้าวรรคหลังหนึ่งบทมีกี่วรรคหนึ่งวรรคมีกี่คำเอ่อสัมผัสใน มีอะไรบ้างวรรคแรกสัมผัสกับตัวสุดท้ายของวรรคแรกสัมผัสกับตัวที่เท่าไหร่ระหว่างบทอะไรทำนองนี้เหมือนกับที่เราทำมา ส่งครูเมื่อครั้งที่แล้วแต่ที่คุณครูให้ส่งให้ส่งครั้งที่แล้วคือกลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปดแต่วันนี้วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งนะคะวันนี้คุณครูจะให้พวกเราแต่ง แต่งเพลงพื้นบ้านอ่าแต่งเพลงพื้นบ้าน เราจะยกตัวอย่างเพลงพื้นบ้านก็คือเพลงพวงมาลัยเพลงพวงมาลัยให้พวกเราดูตามตัวอย่างให้พวก เราดูตามเอ่อ ใบความรู้นะคะใบความรู้ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดเอ๊ะไอเพลงพวงมาลัยนี่มันเป็นยังไงทำไมเขาถึงว่าเป็นชื่อว่าเพลงพวงมาลัยเวลาเขาเอามาเอ่อร้องกัน เขาจะร้องในในเทศกาลอะไร เออ ส่วนมากแล้วเพลงพวงมาลัยมันจะมีคู่คือผู้หญิงผู้ชายเขาจะร้องแก้กัน อาจจะเป็นงานงานเอ่องานบุญงาน เอ่อสังสรรค์อะไรก็ได้งานบุญนี่แหละส่วนมากเขาก็จะร้องเพลงคู่กันพวกเราดูนะคะเพลงพวงมาลัยเขาก็จะมี มีการแต่งมีการแต่งการ เอ่อกำหนดสำนวนการสัมผัสอะไรต่างๆนานา อย่างเช่น เพลงพวงมาลัยเขาก็จะต้องเอ่ย เอ่ยคำว่าเออระเหยลอยลม ค่ะสำหรับ เอ่อเพลงพื้นบ้านก็คือเพลงพวงมาลัยที่คุณครูกล่าว ไปแล้วนะคะจะต้องมีคำว่าเออระเหยลอยเออตัวนี้จะเขาจะกำหนดมาเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งเราจะต้องมีคำว่าเออระเหยลอยลอยอะไรก็ว่ามาลอยไปลอยลมลอยหมุนลอยเคว้งลอยอะไรก็แล้วแต่ลอยอะไรก็ได้ ให้เราแต่งให้เราใส่ลงมาส่วนถัดไปเป็นวรรคที่สองนะคะวรรคที่สองก็จะมี หกถึงแปดคำ หกถึงแปดคำเหมือนกับในตัวอย่างเห็นไหมคะเห็นไหมคะในตัวอย่างเออระเหยลอยลมชั้นประถมปีที่หกเศร้าใจมีกี่พยางค์คะเออระเหยลอยลมพยางค์ไอ้วรรคแรกจะต้องมีห้าพยางค์ห้าพยางค์นะคะเออระเหยเออละเหยลอยลอยอะไรล่ะเออระเหยลอยก็สี่ละก็เราก็ คำที่ห้าวะเอคำที่ห้าเราก็ใส่เข้ามาเป็นความคิดของเราเองชั้นประถม ปีที่หกเศร้า ใจเห็นไหมมีแปดส่วนต้องจากเพื่อนที่แสนรัก มีเท่าไหร่คะมีกี่คำ จ้องจากเพื่อนที่แสนรักมีหกยากจะหักความอาลัย หกถึงแปดคำนะคะเราจะใช้ หกถึงแปด คำในการแต่ง แต่งเพลงพวงมาลัยเพราะฉะนั้นเมื่อแต่งไปอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะวรรคแรก เอบทแรก เห็นไหมคะบทแรกหนึ่งบทก็จะมีเท่าไหร่คะสี่วรรคอ่าหนึ่งบทก็จะมีสี่ หนึ่งบทก็จะมีสี่วรรค หนึ่งคำกรก็จะมีสองวรรคนั่นเอง เราก็แต่งไปทีนี้หนึ่งแต่งไปจนครั้งจนถึง บรรทัดสุดท้าย วรรคเอวรรคสุดเอคำกรสุดท้าย เราก็เขาก็จะต้องมีกำหนดไว้ว่าพวงเจ้าเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยอันนี้เราก็เติมเอาเองแล้วก็จะต้องมีเอ๋ยอยู่ข้างหลัง มีเอ๋ยอยู่ข้างหลังเห็นเห็นไหมคะในคำกรสุดท้ายเออ สี่เอหนึ่งบทมีสี่วรรควรรคสุดวรรคสุดท้ายจะต้องมีเอ่ยด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนกับในตัวอย่างพวงเจ้าเอ๋ยมาลัยตัวจากไปไกลใจไม่ห่างเอ่ยเราจะอาจจะเอาหกแปดหรือเจ็ดก็ได้อันนี้แล้วแต่ เพราะว่าวรรคสุดท้ายมันเป็นวรรคลูกคู่รับนั่นเองอันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราช่วยกันแต่งก่อนนะคะช่วยกันแต่งว่าเราจะเอาเรื่องเกี่ยว เวลาเราแต่งเพลงพวงมาลัยเราจะต้องแต่งให้มันเหมือนกับความสนุกสนานไม่ซีเรียสว่าจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้เราก็พูดไปได้หมด เราอาจจะแต่งเกี่ยวกับเอ่อ ตอนนี้ก็เป็นโควิดใช่ไหมล่ะเราก็อาจจะแต่งเกี่ยวกับโควิดก็ได้อ่าเราก็แต่งเข้ามาได้หมดเลยหรืออาจจะแต่งกับเกี่ยวกับ เอ่อการเรียนออนไลน์ของเราก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้เราพวกเราคิดไว้เดี๋ยวในวันที่คุณครูออนไลน์คุณครูจะพาแต่งแล้วก็ให้พวกเรามาแต่งช่วยกัน สำหรับเพลงพวงมาลัยมันก็ไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าเราต้องหาเนื้อหาใช้คำพูดให้มันคล้องจองกับเรื่องที่เราคิดเรื่องที่เราตั้งใจว่าเราจะ แต่งนั่นเอง คำกรก็มีสองวรรคในแต่ละวรรคก็มีหกคำกรหรือเจ็ดหรือแปดก็ได้ยกเว้นวรรคแรกใช่ไหมคะยกเว้นวรรคแรกหรือว่าวรรคต้นก็จะมีแค่ห้าแต่ที่เขากำหนดไว้น่ะสี่แล้วเออแล้วเหยลอยลอยอะไร ก็เป็นคำที่ห้า ส่วนคำสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคหน้าก็จะไปสัมผัสกับคำที่หนึ่งที่สองที่สาม หรือที่สี่ก็ได้ส่วนคำสุดท้ายของวรรคหลังก็ต้องสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามวรรคเอ่อ วรรคที่เท่าไหร่คะวรรคที่สามคำสุดท้ายของวรรค หรือ จะสัมผัสกับวรรคสุดท้ายของวรรคที่สี่ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าระหว่างวรรคคือวรรคที่สี่คำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะต้องมาสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทต่อไป อันนี้คือการสัมผัส การสัมผัสเราต้องต้องต้องได้สัมผัสนะคะ ต้องมีคำสัมผัส อันนี้เราเรียกว่าสัมผัสใน สัมผัสในนะคะ ระหว่างระหว่างบทก็คือต้องสัมผัสกัน วรรคสุดท้ายของของบทที่หนึ่งต้องสัมผัสกับวรรคที่คำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทของบทที่สองนั่นเองค่ะเราก็ดูตามเลยค่ะ ดูตามแผนผังว่าเราจะต้องสัมผัส